รู้ไหมคะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้สอนให้ทำบุญอย่างเดียว แต่ยังสอนให้ลงทุนด้วย เรื่องนี้ท่านสอนอยู่ในหลักธรรมที่ชื่อว่า โภควิภาคสี่ คือการแบ่งเงินให้เป็นสี่ส่วนดังนี้ สมมุติว่ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ สี่ส่วนก็คือส่วนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่หนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เลี้ยงตน คือการดูแลตนเอง ดูแลครอบครัว และการช่วยเหลือสังคม การทำบุญทำทานก็อยู่ในส่วนนี้หมด ต่อมาค่ะ ส่วนที่สองกับส่วนที่สาม รวมกันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ลงทุน คือการนำไปต่อยอด ประกอบอาชีพลงทุนต่างๆ ที่ทำให้เงินมันงอกเงย และส่วนที่สี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ย คือใช้เก็บออม เอาไว้สำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน เพราะชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนค่ะ เผื่อตกงาน เผื่อรถชน เผื่อป่วยเข้าโรงพยาบาล เห็นไหมคะ เงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยสำคัญมาก ซึ่งดิฉันมาคิดคิดดูแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เก็บและลงทุนมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ แบบนี้ไม่รวยก็ให้มันรู้ไป เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ หากเพื่อนๆชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ ติดตาม Mytime ได้ที่ ไลน์ แอท มายทาม คณพศ แล้วทุกครั้งที่มีการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆ ดิฉันจะส่งแจ้งเตือนไปยังมือถือของท่านค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ